ใหม่แม่นบ่
เออ ก็มีอยู่แหละที่ห่างหายแบบปิดตัวเงียบไปช่วงนี้ก็วุ่นๆกับแบบต้องเบิ่งไปก่อนเนาะว่าเออสิมีแบบ
รู้สึกว่าท้อทุกคนเลย กะคันว่าอยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ทุกคน
กราบสบายดีเนาะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับแม็กกี้สาวเซโนและก็น้าลินลินคือเก่า
น้าหลินเนาะลินลินเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับลินลินแล้วก็สาวแม็กกี้เซโนเนาะโห
โดย อ่า เอฟ ซี เนาะ อ่า ทางช่องแม็กกี้คอมเมนต์มาโดนเติบแล้วแหละ
อืม
แต่ว่าบ่ได้มาหาน้าลิน เห็น เอฟ ซี เพิ่นบอกว่า เออ คือบ่เห็นไปกับน้าลินเป็นหยัง เออ ประมาณนี้ ก็คือว่าพวกเราบ่มีเวลาทุกคนเอ้ย
อ๋อ อ่า
คือว่าเวลาเราบ่ตรงกันเนาะ
แม่น
ก็คือน้าลินกะเพิ่นกะมีเวียกของเพิ่น ส่วนสาวแม็กกี้ก็มีเวียกของสาวแม็กกี้
ทุกคนอาจจะว่าอ้าวลินหายไปไสเนาะโอ้ยแป๊บนึงแมงไม้เข้าตา
แม่น ร้อนเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็สิมาอยู่ในเครือห้วย
เออ แม่นเนาะทุกคนเนาะเราอยู่ในเอ่อห้วยเลยแหละเออเราอยู่ในห้วยเลยตอนนี้
แม่น
เป็นจังใดมื้อนี้
มื้อนี้ร้อน <laughs> อากาศร้อนร้อน อันที่ข้างหลังเรานี่ก็บ่ต้องแปลกเนาะ มันเป็นขัวข้ามเนาะ
แม่นแม่นแม่นครัวที่แบบว่าเราใช้บ่อยๆหั้นแหละอืมไปมาหาสู่กันกะถ้ามีน้ำก็ไปทางครัวเนาะ
แม่น แม่น
อืม <sighs>
อากาศร้อนแรง
หายไปดนเด้
แม่น หายไปโดน แล้วก็ เอฟ ซีทางสาวแม็กกี้ก็ถามหาน้าลินหลายหลาย
อ่า
เขาคิดว่าเราสองคนน่ะทะเลาะกันบ่หรือว่าอิหยังประมาณนี้นะ
แม่นบ่ อ่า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 
อ่า คิดว่าทะเลาะกันแล้วก็แบบแยกย้ายกันแบบนี้ แต่ที่จริงแล้วบ่แม่นทุกคนเลย
อื ม
ต่างคนต่างบ่ว่างแล้วก็มีหน้าที่ของไผของมัน แล้วก็ช่วงหนึ่งอะก็สาวแม็กกี้ก็ได้ไปถ่าย เอ็ม วี เพลงเนาะ ทาง เอฟซีของสาวแม็กกี้ก็สิรู้อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไปถ่าย เอ็ม วี เพลงบ่าวพามีมักสาวรุ่นเอื้อย ฝากไปฟังแล้วก็ติดตามบ่าวพามีนำทุกคนเลย ฝากไปฟัง อ่า เพลงเพิ่นก็ออกได้
บ่เห็นเห็นขึ้นว่าสองสัปดาห์เงี้ย
แม่นบ่ เออประมาณนั้นแหละประมาณสิบแปดสิบเก้ามื้อทุกคนเลย
อืม จะประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนี้
ข้อยไปเบิ่งแล้ว
ได้เบิ่งบ่
เอ้ย
ได้เป็นแนวใดแหน่ <laughs>
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยผ่านผ่านเลยเอาดีอืมแม่น
ผ่านบ่ อยากอยากร้องเพลงเป็นเนาะ
ว้า
แบบว่าเราก็สิได้ไปร้องหั้นนะ
เออกับข่อยบ่ล่ะ
อ่า ได้
เอ้ย
วะ เออ คือได้ยินมาว่าอันเจ้าสิแบบเจ้ามีผลงาน
เอ
ใหม่แม่นบ่
อ ก็มีอยู่แหละที่ห่างหายแบบปิดตัวเงียบไปช่วงนี้ก็วุ่นๆกับแบบ เออ
อ๋อ ก็คือว่าเจ้าแต่งเพลงเอง
แม่นๆๆๆๆ
แต่งเพลงนี่แต่งแบบรุ่นใด รุ่นแบบว่ารุ่นแบบยุคแบบวัยรุ่นบ่ หรือว่าแบบเพลงทำนองแบบว่า อ่า ลูกทุ่งบ่ หรือว่าแรปบ่แบบนี้อะ
อ่า มันก็สิเป็นแนวแบบเศร้าๆจักหน่อยเนาะ
เศร้า
เศร้าๆแล้วก็สิมีท่อนแรปอยู่ท่อนหนึ่งอ่า
อ๋อ มีท่อนแรปนำ แล้วก็
ก็ อืม
อ่า ตอนนี้คือแต่งแล้วแล้วแม่นบ่
ก็ยังบ่แล้วสมบูรณ์เนาะ ก็ยังมีแบบต้องปรับปรุงอีกหลายๆอย่างอยู่
ยัง อ๋อ โอ้ย แมงไม้หลายเด้ทุกคนเอ้ย ลงมาอยู่ห้วย
เป็นน่ะนะ
เพราะว่าอยู่ข้างบนมันมีลม เพราะว่าสาวแม็กกี้บ่มีไมค์มันก็สิลมเข้าในกล้องทุกคนเอ้ย
อืม แม่นเนาะ
อืม แล้วก็เราก็เลยมาลี้อยู่ในห้วย มันก็สิบ่มีลมปานใด ก็สิได้ยินอยู่แต่ก็สิบ่ปานใด อ่ะ มาเว้าเรื่องต่อ อันเรื่องเรื่องเพลงของเจ้าต่อ ตอนนี้ก็คือว่านักร้องก็คือว่าเป็นเจ้าผู้เดียว
อ่า แม่น ก็ยังหาอยู่ หาแบบว่าคนมาดูเองก็ได้คุยๆกับ
อ๋อ
อ่า ผู้หนึ่งไว้อยู่
อ๋อ
ว่าถ้าแต่งแล้วก็น่าจะแบบเชิญมาร้องร่วมกันหั้นนะ เป็นหยังเจ้าสิร้องนำบ่
อืม ก็คันว่าเรื่องร้องน่ะสาวแม็กกี้บ่ปานใด แต่ว่าแสดงเป็นนางเอก เอ็ม วี บ่ หรือว่าตัวร้ายบ่ หรือว่า อ่า จั่งใดก็ได้แต่ขอ
ตัวประกอบ <laughs>
อ่าแต่ขอแบบเป็นตัวประกอบแบบในในในบทเพลงได้หั้นนะ แต่ว่าถ้าร้องเพลงสาวแม็กกี้ร้องบ่ได้ทุกคนเลย
อืม
เพราะว่าเสียงก็คือตอนนี้แหละ โอ๊ย มุดมุดมุด เพราะว่าเสียงก็คือตอนนี้แหละ เสียงแบบคล้ายๆว่าเสียงผู้ใหญ่แบบแหบๆหั้นนะ
อืม
อือ เสียงแหบๆแรง
ก็ให้ฟังเบิ่งหั้นแหละ จักสิได้ อ่า ออกเป็นเสียงเพลงอีหลีบ่ ย้านว่าได้แต่งซื่อๆ
อ๋อ
ก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะ
แต่ว่าตอนนี้คันว่าสาวแม็กกี้อยากฟังแบบท่อนฮุกมันสักนิดหน่อยได้อยู่บ่
เอ้ย บ่ได้เลยเนาะ เดี๋ยว เอ้ย อดใจอดใจ
โอเคเนาะทุกคน
อดใจจักหน่อย
เพราะว่าเราก็ต้องแบบต้องแต่งให้มันแล้ว เพราะว่าอันนั้นเนาะ
แม่น ก็ยังปรับปรุงอยู่เดี๋ยวนี้ ก็เขียนเนื้อคร่าวๆไว้แล้วล่ะ
อืม
อืม
อ๋อ ก็คือว่าเขียนเองแต่งเอง
แม่น
ร้องเอง
แม่น <laughs>
โอ้ ทุกคน เจ๋ง เยี่ยม
ก็เบิ่งก่อนเนาะ อืม จักสิได้ปล่อยออกหรือบ่
อืม ก็ท่าเบิ่งเนาะว่าแบบว่าบางทีเราอาจสิบ่ได้ปล่อยบ่ได้หยังเนาะ แต่ก็ท่าติดตามเบิ่งทุกคนเลย
อืม
ทั้ง เอฟ ซี สาวแม็กกี้แล้วก็ของน้าหลินก็ท่าติดตามเบิ่งผลงานเพลงของน้าหลิน แล้วก็คันว่าเพิ่นคิดเห็นสาวแม็กกี้ก็ไปเป็นนางเอกอะนะทุกคน
เออแต่เอ้ย อุ๊ย แต่บ่มีค่าจ้างให้เดะว่ะ
บ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าเราช่วยเหลือกัน ประมาณนี้
อา
แต่ว่าสักสักล้านสองล้านก็ยังดี
โอ้ สิมีเงินไปจ้างอั่น
<laughs>
ดนตรีห้องอัดอิหยังนั่นอยู่บ่ ประเด็นน่ะเออ
แบบเอ่อ ถ้าว่าบ่มีก็สักแสนสองแสนก็ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้เติมเน็ต
ต้องเบิ่งก่อนเนาะว่าสิได้ออกเป็นบทเพลงอีหลีกล้องเจ้างามเด้อกล้องข่อยดำดำ
โดย กล้องข่อยมันเป็นกล้องแบบลูกคุณหนูแฮงในแบบขาวเวอร์นะแบบบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
เออ
อ่าเนาะอ่า เอฟ ซี ของสาวแม็กกี้ว่า อยากให้มาหาน้าหลินสาวแม็กกี้ก็ได้มีโอกาสมาแล้วมื้อนี้ได้ทักหาโทรหากันเรียบร้อยแล้วก็ได้นัดกันมามื้อนี้
อืม
เพราะว่าเราก็บ่ค่อยว่างเนาะเวลาเราก็บ่ตรงกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือเห็นแบบว่าช่วงนี้ก็เงียบๆแบบว่าเป็นจั่งใดเรื่องเฮ็ดช่องนี่
อืม แม่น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  อืม โอ้ก็คือว่าแหละตอนแรกก็ถอดถอนใจแล้ว
บ่
มันแบบว่าสิว่าแนวใดอะ
แล้วเป็นใดเป็นเป็นหยังคือกลับมาไอ้เฮ็ดต่ออีกหรือว่าแบบหรือว่าสิหย่าพอส่ำนี้บ่หรือว่าจั่งใดต่ออ่าเว้าให้เอฟ
อืม
ซี เพิ่นฟังแหน่แบบเพิ่นก็ถามหลายหั้นนะว่าเออคือบ่เห็นน้าหลินไปหาสาวแม็กกี้สาวแม็กกี้คือบ่ไปหาน้าหลินอิหยังประมาณนี้นะ
อืม อืมอืมอืมก็ว่าสิเซาเฮ็ดเนาะแต่ก็ในใจหนึ่งก็คืออยากเฮ็ดต่อก็ต้องเบิ่งไปก่อนเนาะว่าเออสิมีแบบท่านผู้ดูเนาะรับชมเราหรือบ่หั้นนะ
อ่า อ๋อเออก็แม่นอยู่เนาะเพราะว่าช่วงนี้ทางยอดวิวของสาวแม็กกี้ก็คือแบบ drop แรงแบบ ประมาณร้อยสองร้อยคนเบิ่งจากพันสองพันมันเป็นเพราะหยังทุกคน
แม่นบ่
หรือว่าบ่มักแล้วบ่หรือว่าแบบว่าบ่ได้อยากติดตามสาวแม็กกี้แล้วบ่หรือจั่งใดคอมเมนต์มาในใต้คอมเมนต์หน่อยเด้อทุกคน
ผมข้อย
เออลืมเนาะอันนี้คือน้าหลินเพิ่นคือว่ามีผมยาวลืมบ่ได้เห็นกันประมาณเดือนหนึ่งกะผมกะยาวได้ประมาณนี้ทุกคนเลย
เออ เวอร์
เออ
ที่หายไปก็เนี่ย
ส่วนผมสาวแม็กกี้ก็คือนี่ยังส่ำเก่า
หายไปก็แบบจักหน่อยหั้นนะ
เนาะก็ก็คือว่าแหละเนาะที่แบบว่าเราช่วงนี้อ่าเราบ่ได้ลงคลิปนำแล้วก็
อืม
อ่าคนติดตามหรือว่าคนผู้ดูของเราเนาะท่านผู้ดูของเราอะแหละ
แม่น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 ท่านผู้ดูเราแหละ
เออแบบว่ามันห่างหายมันแบบจากพันสองพันเหลืออยู่ร้อยสองร้อยมันเป็นจั่งใดจิตใจเดี๋ยวนี้นะ
เป็นแนวใดเป็นแนวใดจิตใจน่ะ
มันเป็นแนวใดจิตใจนะคือบ่อยากแบบติดตามคือบ่อยากรับชมรับเบิ่งของอ่าสาวแม็กกี้แล้วก็น้าหลินแหน่
อ่า แม่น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 
หรือว่าพวกเราแบบอ่าบ่น่าเบิ่งบ่หรือว่าบ่น่าสนใจบ่หรือน่าเบื่อจั่งใดก็คอมเมนต์อ่าใต้คอมเมนต์ได้ทุกคนเลยสาวแม็กกี้กับน้าหลินสิได้ไปปรับปรุงตัวใหม่
มันน่าเบื่อเลยเรานะ อืมแม่นถ้าสมมุติว่าอยากให้บุกน้ำลุยไฟก็แม่นบอกก็ได้เนาะ
โดย เนาะ
อืม
อืมบ่จำเป็นที่แบบว่าห่างหายแบบนี้มันตกใจทุกคนเลย
แม่น
มันท้อเข้าใจบ่
เพลงเพลงออกใหม่นั่นเด้สิแชตบ่คือเก่าเด้จักท่อนดู
อ๋อ <laughs> บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ติดลิขสิทธิ์บ่
อืมย้านย้านย้าน
อ่าเนาะ
เพราะว่า มันแบบว่ามันมันตกหลายเนาะจากที่เราเคยมียอดวิวประมาณพันสองพัน
อืม
ซุมื้อนี้เหลือแค่ร้อยสองร้อยทุกคนเลยมันก็บ่อยากมีกำลังใจถ่ายคลิปต่อไปหั้นนะเพราะว่าคันสมมุติว่าเราถ่ายไปก็มันบ่มีไผเบิ่งคือเก่าเราก็
อืม แม่น
รู้สึกว่าท้อทุกคนเลยก็คันว่าอยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดก็คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ทุกคนหรือว่าอยากให้แบบเออไปไปทางป่าบ่ขุดเขียดบ่ก้านเขียดน้อยบ่อิหยังก็สิลองเฮ็ดให้นะ
เอ้ย <laughs> ไปการเครียดกลางคืนวะ
<coughs> กะกะตามนั้นแหละเนาะน้าหลินทางน้าหลินเพิ่นก็มีผลงานเพลงแล้วก็
อืม
สาวแม็กกี้ก็ตื่นเต้นแฮงอยากฟังใจจะขาดแล้วยังบ่ได้ฟังแต่ได้ยินคร่าวๆว่าแต่งเพลงที่ห่างหายไปก็คือเพิ่นแต่งเพลงทุกคนเลย
<laughs> แม่นกะนั่งแต่งใช้สมองจักหน่อยเนาะแล้วก็เราต้องแบบแก้ไขบางคำพร้อมหั้นนะ
โดย อ๋อก็คือว่ามีท่อนแรปนำแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
คือว่าท่อนแรปนี่คือว่าไผไผไผแรปเจ้าแรปเองหรือว่า
แรปเอง <laughs> แม่น
แรปเองทุกคนเลยป๊าด
เป็นแนวใดล่ะมันสิหาไผมาฮ้องนำล่ะ
สุดยอด อ่าทางแบบว่ามีถ้าว่าสมมุติว่าเพลงออกมาแล้วมันมีนางเอก เอ็ม วี บ่หรือว่ามีพระเอกบ่หรือแนวใดหรือว่าบ่มีเลยหรือว่าแนวใด
อ่าช่วงแรกๆอะตอนแรกว่าสิเฮ็ดแบบสักสั้นๆลงก่อนเนาะเราจะบ่ทันมี เอ็ม วี อิหยังเราต้องเบิ่งว่า
อ๋อ
ว่าแบบผลตอบรับมันจะดีบ่ถ้าสมมุติว่าดีจั่งซี้เราก็สิปล่อยเพลงเต็มพร้อมกับ
อืม
เอ็ม วี
อ๋อ
อืม
อ๋อๆๆอ๋อก็คือว่ามีแค่ตัวอย่างให้เบิ่งซื่อๆ
แม่น
อ๋อประมาณนั้น
อุ๊ย
ผู้สาวผู้สาว
ผู้ใดอะ
<laughs> ผู้สาวย่างอยู่ขัว
ผู้สาวเดียวไทยก็ถึงพู้นนะ
ก็สิประมาณนั้นเนาะ
อืม แม่นเจ้าเดะมีผลงานหยังช่วงนี้
ข้อยบ่
อืม
ช่วงนี้บ่มีผลงานหยังเลยมีแต่ว่าอ่าผลงานก็คือหลายอาทิตย์แล้วแหละก็คือไอ้เป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงให้บ่าวพามีทุกคนเลยแล้วก็มีเอฟ
อืม
ซี เว้าหลายหลายหลายแบบว่าเออคือบ่ไปหาน้องพามีแหน่อิหยังประมาณนี้เดี๋ยวถ้าว่าสาวแม็กกี้มีโอกาสหรือว่าบ่าวพามีว่างเดี๋ยวสาวแม็กกี้สิได้ร่วมงานกับบ่าวพามีอีกรอบหนึ่งทุกคนเลยฝากติดตามรับชมรับฟังกันเพราะว่าได้ยินคร่าวๆมาว่าเออบ่เว้าดีกว่ารอติดตามเอา
<laughs>
<laughs> ถ้าติดตามเอาทุกคนเลยสิบ่เว้าดีกว่าเนาะมีแต่ว่าถ้าถ้าว่าอยากอยากรู้อยากเห็นหยังก็ถ้าติดตามไว้เดี๋ยวสาวแม็กกี้มาค่อยอัปลงอีกเป็นขั้นตอนขั้นตอน
อ่า มันอย่างนี้เนาะ
มีมี
เว้าเว้าแบบนี้แบบอยากรู้เลยนี่กะ
<laughs> มันอาจสิมีเนาะ
อืม
มันก็บ่ดนแต่ก็บ่นาน
อืม
แล้วก็บ่ไว
เอ้า
<laughs>
สรุปแนวใดล่ะบัดนี้
ก็ประมาณกลางๆ
อื
อืมบ่ดนบ่ช้าบ่ไวบ่เร็วหึ
ม หือ
บ่ดนบ่ช้าบ่ไวบ่เร็ว
ฮึ อิหยัง <laughs> งงเนาะทุกคนเนาะแฮ่งฟังแฮ่งงงเนาะแม่กล้องข่อยบ่ข่อยสิได้ใช้ของเจ้าแล้วบัดนี้
<laughs> ฮะใส่หยังเออแล้วก็ <laughs> เบิ่งก่อน
หาได้เพิ่นแน่
ป้าทุกคนเลยผู้
ของของลินอยู่ไกลเนาะ
<laughs> หามปุ๋ยหามหามปุ๋ยอยู่เอ่ออยู่เทิงขวาเนาะเพราะว่าเอ้ยขัวขัวบ่เออขัว
หัว
ขัว
ตั้งดีๆ
<laughs> อยู่ขัวเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมาแต่บ้าน
อ่า
เอาปุ๋ยไปใส่ผักใส่หญ้า
เจ้าบ่อยากเฮ็ดผลงานนำข่อยบ่
ผลงานแบบว่าให้ข้อยไปร้องเพลงบ่หรือว่าเป็นนางเอก
ไปห้องนำกัน
ถ้าว่าร้องเนาะสาวแม็กกี้ก็สิบ่ค่อยแบบว่า เสียงมันบ่ได้หั้นนะเออ
อืม
แต่ถ้าว่าไปเป็นนางเอก เอ็ม วี สาวแม็กกี้ก็แสดงก็โอเค เต็มร้อยเลยแบบสิเฮ็ดเต็มร้อย
อืม
ประมาณนี้ทุกคนเลยก็มีแต่ถ้าถ้าเบิ่งเนาะผลงานเราก็สิถ้าว่ามีอ่าเว้าง่ายๆก็คือมีทุนมีงบประมาณนี้ก็คือสิได้อัดเพลงหรือว่า
อืม อืม ที่ยังบ่ปล่อยเพลงอีหยังเนี่ย
ปล่อย เอ็มวี ประมาณนี้แม่นบ่
ที่ยังบ่อ่า เพลงอีหยังสักท่อนสักหยังเลยก็คือนี่แหละหนึ่งเลยเราต้องมีงบเนาะอ่าด้วยการเพิ่มเสียงดนตรีแม่นบ่แล้วก็เราต้องไปห้องอัดอีหยังเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราสิเฮ็ดเองเบิดซุอย่างมันก็สิยุ่งยากอีกเดะกับอีกอย่างเฮ็ดบ่เป็น
แม่น แม่นแม่น อ๋อ
อ่าแต่งได้แต่บ่สามารถเฮ็ดแบบเป็นของแบบทั้งดนตรีทั้งห้องอัดทั้งอิหยังเอามาประกอบกันได้จั่งซี้เนาะอืม
อืมมันก็ต้องมีไปอัดไปอัดเพลงอีกเด้เนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
อ่าเจ้าก็ลองไอ้มันมีข้อยว่าเห็นแบบคือว่ามีคนอันเคยไปอัดไปหยังอยู่แม่นบ่ก็
บ่าวสีอ่านั่นแหละตอนแรกอะคุยๆกับบ่าวสีเพิ่นอยู่
อ๋อ อ๋อแม่นบ่
ตอนแรกว่าสิเอ่อชวนเพิ่นมาเฮ็ดเพลงนำกันนี่ล่ะ
อ๋อแล้วเพิ่นว่าจั่งใด
ก็หานำข่อยนี่แหละข่อยยังเฮ็ดเพลงบ่แล้วเนี่ยแต่งบ่แล้วเทื่อ
อ๋อ
อ่า
อ๋อโอเคทุกคนเลยก็คือว่าบ่าวสีเพิ่นสิมาร้องเพลงนำเจ้า
ก็ยังยังยังบ่ได้ตกลงกันถึงขั้นนั้น
อ๋อยังบ่ได้ฟันธงเนาะเพราะว่า
อ่าตอนแรกคุยกันหยอกๆคุยเล่นนี่แหละอืม
อ๋อโอ้ทุกคนเลยก็คือน้าหลินเพิ่นก็สิอ่าก็คือ YouTube นี่ก็สิเฮ็ดต่อแม่นบ่
ก็ว่าซั้นแหละแต่ก็ต้องเบิ่งอ่าเพลงก่อนว่ามันสิไปรอดบ่ถ้าไปบ่รอดก็คือเข้าป่าคือเก่า
อืมก็ทุกคนเลยก็คือว่าเพลงนี่ก็สิเฮ็ดทำอ่าๆเพลงก็สิเฮ็ดนำแล้วก็อ่าถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำแม่นบ่
อืม แม่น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 
อ๋อก็คือว่ามีมีทั้งผลงานหลากหลายเนาะก็คือแบบว่าเออก็ทั้งร้องเพลงทั้งถ่ายคลิปทั่วไปของเราแต่ละมื้อแต่ละยามของเราถ่าย
อืมอืม
คลิปแบบบ่มีสาระ
<laughs> ย้ำว่าบ่มีสาระเนาะ
เออแม่น
อืม
แต่ว่ามื้อนี้เรามาก็คือว่าจุดเด่นๆเลยก็คือ มาถามมาหาน้าดินก็คือ เอฟ ซี หลายๆคนถามมาว่าเป็นหยังร้ายกันบ่ทะเลาะกันบ่หรือว่า
มีหลายคนถามข่อยอยู่เดะ
อ่า
อา
ก็คือว่าเราสองคนก็บ่ได้ผิดเถียงกันบ่ก็บ่ได้ทะเลาะอิหยังกันเลยทุกคนเลยแค่ว่าเราบ่มีเวลาอ่าน้าหลินก็คืออ่าเฮ็ดอ่าช่วงนี้เพิ่นก็แต่งเพลงเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่นแล้วก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่นำเรือนเจ้าของ
ก็ อืมก็เวลาเพิ่นก็สิบ่มีส่วนสาวแม็กกี้ก็ อ่ามานามาหยังอยู่แต่ก็บ่ได้มีเวลาแบบเฮามาหลินนำกันคนเด้มื้อนี้ก็คือว่าน้าหลินเพิ่นทักหาสาวแม็กกี้ซื้อน้ำก็เลย
แม่น อืม <chuckles>
ได้มานา นำกันแล้วก็มีโอกาสได้มาอ่ะได้มาถ่ายคลิปออกคลิปนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
อ่าทาง เอฟ ซี เจ้าดิ
ทาง เอฟ ซี ข้อยก็โอ้ยถามหลายเดะเป็นหยังคือหายไปช่วงนี้บ่ลงคลิปเลยสาวแม็กกี้ไปไสบ่เห็นไปถ่ายนำกันจั่งซี้แหม
อืม อ่า อ่า
อ่าแล้วข้อยเองก็แบบบ่ได้เข้าตอบเลยว่าซั่นซะ
อ๋อ
หายแบบหายไปเลย
บ่ได้ตอบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าเฮาสองคนก็บ่ได้มีหยังผิดเถียงกันหรือว่าบ่ได้มีหยังให้กันอ่า
แม่น แม่น อืม
เพราะว่าเห็นหลายคนแล้วก็ เอฟ ซี ก็มามิ่นว่าคิดฮอดน้าหลินอ่า
อืม
คิดฮอดน้องหลินอ่าคือว่าพี่วิมลเนาะขอเอ่ยชื่อ
<laughs>
<laughs> ขอเอ่ยชื่อก็คือพี่วิมลก็คือมาเข้าคอมเมนต์เอ้ยคือมาคอมเมนต์
อืม
ใต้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 คลิปอะนะคือมาคอมเมนต์แบบทุกคลิปเลยแบบเอ้ยคิดฮอดน้องหลินเออคือสาวแม็กกี้คือบ่ไปหาน้องหลินอ่ามื้อนี้สาวแม็กกี้ก็ได้มาหาน้องหลินแล้วกะมาหาเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลย
อ่า
เอฟ ซี ขอมาจังใดสาวแม็กกี้ก็จัดให้ขอแค่ขอมาแล้วก็อยากให้ เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งหลายๆเนาะเพราะว่าอ่าช่วงนี้มันก็ห่างหาย เอฟ ซี ของสาวแม็กกี้ก็หลังจากที่เคยคอมเมนต์หลายๆแล้วก็ตอนนี้ก็คือบ่มีเลย
คนเบิ่งก็ drop ลงคือกัน
แม่นคนเบิ่งก็บ่มี
เออของเจ้าน่ะยังว่านั่นเนาะแบบเจ้าตอบแล้วก็เจ้าลงคลิปบ่อยๆอยู่แต่ข้อยน่ะบ่แปลกที่เพิ่นสิหายไปเนาะเพราะว่าคลิปอิหยังก็บ่ลงเลย
แม่นแล้วก็สาวแม็กกี้ก็แบบรู้สึกบ่มีกำลังใจทุกคนไอ้ที่บ่เห็นสาวแม็กกี้ลงคลิปคุมื้อคุมื้อก็คือบ่มีกำลังใจเพราะว่าลงไปแล้วก็
ท้อเด้อ
ท้อแม่นคนเบิ่งแบบคนดูก็ประมาณห้าหกสิบร้อยประมาณนี้หลังจากที่สองพัน
อืม
สามพัน สี่พันเป็นหยังคือลงมาแบบ drop แฮงหรือว่าเป็นนำช่วงสงกรานต์นะสาวแม็กกี้บ่ได้ลงคลิปสิบ่ทุกคนแล้วก็ทุกคนก็เลิกติดตามหรือว่ามันอ่า YouTube ปิดการแจ้งเตือนจั่งซี้บ่
อืมอันนี้ก็บ่รู้เนาะ
หรือแนวใดเนาะ โดยสาวแม็กกี้ก็ยังบ่รู้แบบแบบจักสิให้ว่าแนวใดทุกคนเลย
เอาสิให้แล้ว
<laughs> เสียใจ เอฟ ซี บ่ติดตาม
เออห่วยไปนำป่านำดงหาอยู่หากินเพิ่นบ่มักกะพู้นแหล้วเราก็สิเข้าอันอิหยัง
ในเมืองตลาดบ่
<laughs> บ่เลยอะ
อ่าเนาะทุกคนคันว่าอ่าในที่เฮาเฮาเฮ็ดคลิปหรือว่าอิหยัง เอฟ ซี บ่มักบ่หยังก็คอมเมนต์บอกก็ได้เนาะ
อืม
เพราะว่าเฮาก็สิได้ปรับปรุงตัวเองทุกคนเลย
แม่นๆ หรืออันนี้หรือนะ
อ่า
ถ้าบ่มักแบบหาอยู่หากินไปนำป่านำดงซี้กะบอกก็ได้เดี๋ยวสิแสดงหนังสั้นให้เบิ่งดอกแนวแบบประธานบริษัทหั้นนะ
<laughs> ขอเป็นอันว่าขอเป็นอันคนเก็บขยะแต่เป็น <laughs> แต่เป็นประธานได้บ่
<laughs> เนาะเฮาเฮาสิไปเป็นประธานบริษัทเด้อบัดเนี่ยเออถ้าไปนำป่านำดงแล้วบ่มักแหมเจ้าเจ้าอยากเป็นประธานบริษัทบ่
แม่นบริษัทขี่วัว
<laughs> เลี้ยงงัว
<laughs> บริษัทขี่วัวอยู่นาเนาะทุกคน
อ่า
อ่าเฮาก็ได้คุยกันโดนเติบแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็สิได้อำลาพาจากทุกคน เพราะว่ามันก็มืดค่ำแล้วก็ตอนนี้ก็แมงไหม้ตอมหูตอมตาแฮงตอนนี้ทุกคนเอ้ย
อืม แม่น
อ่า มีหยังสิฝากทาง เอฟ ซี สาวแม็กกี้บ่น้าหลิน
โอ้ข้อยก็สิฝากแค่ว่าถ้าติดตามผลงานแค่นั้นล่ะแต่แต่บ่บอกว่าสิปล่อยตอนใดหรือเร็วๆนี้หรือช้าๆอิหยังก็บ่รู้ตอนนี้ยังอิหยังยังบ่ลงตัวเนาะ
อ่า อ๋อ
อืม
ก็คือว่าทางน้าหลินเพิ่นก็แต่งเพลงแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันสมบูรณ์แบบเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ่าและก็ยังบ่ทันได้แบบว่าได้ไปอัดเพลงอิหยัง แต่ว่าผลงานเพิ่นก็มีก็คือว่าแต่งเพลงเนาะ อ่า
เจ้าเดะมีหยังอยากฝากทาง เอฟ ซี ข้อยบ่
ก็อยากก็อยากฝาก เอฟ ซี น้าหลินเนาะว่าฝากมาติดตามสาวแม็กกี้แหน่เด้อทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ก็สาวแม็กกี้ก็บ่ได้ค่อยลงคลิปเพราะบ่มีกำลังใจ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามี เอฟ ซี เข้ามาหา อ่า มาคอมเมนต์มาหยังหลายๆก็สาวแม็กกี้ก็สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปทุกคนเลย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวแม็กกี้แล้วก็น้าหลินฝากกดติดตามพวกเราทั้งสองเนาะ
แม่นแม่นแม่นเฮ้ยข้อยสิพาเจ้าไปเป็นประธานบริษัท
โดย <laughs>
ยังบ่เซาเลยเนาะ
อ่าโอเคเนาะทุกคนเราก็สิได้อำลาพาจากทุกคนเนาะก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีทุกคนเลยบ๊ายบาย
ข้อยบ่เว้าเด้อให้เจ้าเว้าผู้เดียว